ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีช่วงบ่ายวันพุธนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำ ตะโกนะครับผมครับ เป็นตะโกต้นใหญ่พอสมควรนะครับผมต้นนี้ ก็เชิญท่านนายกเลยนะครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เอามาตัดนะ
อันตอนนี้ ถ้าท่านติดตามชมก็จะเห็นการตัดแรกครั้งแรกนะครับตอนนี้ ปัจจุบันนี้ระยะเวลาน่าจะประมาณสักปีหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาตัด ตัดต่อตัดทดตาที่แตกใหม่ที่เนี่ยคือกิ่งแตกใหม่ทั้งหมดนะครับ เราจะมาดูวิธีการคัดไม้นะครับ ไม้เนี่ย ยอดประธานอยู่ด้านนี้นะครับแล้วท่านตัดไม้เนี่ยขอท่านดูยอดเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะกลุ่มนี้นะฮะอันนี้เห็นไหมเอามาบังตรงนี้ก่อน จะตัดตรงให้ดูนะครับเพราะตอนนี้ไม้มันจะขึ้นกันเยอะ เวลาท่านตัดสินใจไม้นะครับก็จะดูยากนะฮะอ่ะมาบังนี่เอาแผ่นนั้นมาบังตรงฉากนี่มา เอาอ่าบังเอากิ่งนี้ก่อน อ่าพอพอพอเห็นไหมเอามุมนี้ก่อน
เห็นครับ
ปัญหาของเอ่อเวลาเราคัดไม้ที่กิ่ง กิ่งขึ้นเยอะๆนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวล่างเนี่ย วิธีการดีที่สุดนะครับคือเราต้องเปิด ถ้าเราใช้ยอดนี้เนี่ยมันจะล้มทับ ตัวล่างนะครับเราต้องตัดยอดที่มันหนี ออกจากตัวล่างก่อนนะครับเนื่องจากตรงนี้เนี่ยช่องว่างมันเยอะนะ เราจะตัดตรงนี้อันดับแรกนะครับตัดลงมาพอตัดแล้วท่านจะเห็นว่าไม้มันจะเปิดมากขึ้นนะครับอ่ะใครจะมาตัด มือเลื่อยไม้ยัง
เออไปจัดการ
อ่ะเอาเลื่อยเนี่ยเอาเลื่อยมาตัดมามอง เออ ใจเย็นน้องอ่ะ ยืนตัดก็ได้อ่า อ่าใช้เด็กหนุ่มๆตัดมานะครับ
อ่าน้อง
อ่าเอานะสู้ๆหน่อย
น้อง ใจเย็นน้อง
ถ้าท่านเจอลักษณะนี้นะครับที่ ด้านซ้ายมือโล่งนะครับ แนะนำให้ท่านตัดเปิดแต่เรียกว่าตัดแล้วเพื่อเปิดให้เห็นช่อง ช่องระยะความห่างนะครับพอตัดแล้วเนี่ย ไม้ก็จะเป็นยอดอิสระนะ อย่าไม่ต้องแก้ง่ามต่างๆนะเราเลี้ยงลำให้ยอดได้ก่อน คราวนี้พอมันตัดออกแล้วเนี่ยยอดมันก็จะหนี ออกจากลำต่างๆมันจะไม่กดทับกันนะครับ
คุณสวัสดีครับวสันคุณฮานาฟี่สวัสดีครับท่านนายกอหลอดและทีมงานบางกอกทุกท่านครับ คุณสมศักดิ์สวัสดีท่านนายกและทีมงานทุกทุกท่าน ครับ
สวัสดีครับ
หนาว ยังครับวสัน
ยังร้อนอยู่นะฮะ
คุณโตต้นต้นสวัสดีครับคุณบราโว ฮัลโหล
อ่ะ ให้ตะคำมาตัดนะ
การเอิญนะครับผมคุณบราโว
ปาดเนี่ย
ฮัลโหลยัง คุณคณิตสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ คุณสอเมืองเกินสวัสดีครับท่านนายก อาจารย์หลอดและทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ คุณสอเมืองเกินเอาใจไปเลย
ครับเราอันนี้เป็นการ ตัด ทดนะฮะ ต้องรอเลี้ยง ขั้นตอนนี้คือตัดแยกแล้วก็ตั้งกิ่งเมนครั้งแรกที่เราตัดเนี่ยมันจะร่วนๆนะครับ ตัดครั้งแรกจะไม่มีกิ่งแตกใหม่เนี่ย พอมันแตกแล้วเราก็มาคัดอีกทีนะฮะไม้อย่างนี้ต้องคัดให้โปร่งห่างไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปแยกรายละเอียดเยอะนะเพราะอนาคตนะเนื่องจากไม้ต้นนี้เนี่ยไม้มันสูงใหญ่ ฟอร์มไม้ต่างๆก็จะใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะตัดไล่ จาก ข้างหลังด้วยนะครับ เราจะใช้ยอดนี่ยอดเดียวนะตัดให้พอใช้ยอดเดียวเนี่ยกิ่งมันก็จะสะอาดขึ้นนะครับ ตัดปาดนะ
ตัวนี้เอียง
ไม่เอานี่ไว้นะ
สวัสดีบางกอกบอนไซทุกท่านครับ
อันนี้อันเดียว ปาดเนี่ย
ครูกุ้งกิ้ง สวัสดีครับคุณจอนสวัสดีท่านนายกอหลอดและทีมงานทุกท่านครับ ลุงแบนสวัสดีครับท่านนายกครับ ครูกุ้งกิ้ง
สวัสดีครับ
เอฟ ซี จากสุรินทร์ ลุงแบนสวัสดีครับอหลอดและสาวๆคุณสุรัตน์เอาใจไปเลยครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นตะโกนะครับผมครับ ก็ บริเวณล่างขึ้นบน
ไฟฟ้ามา ขึ้นเลย
มันมันลงแล้ว
ส่งเลือดกลับมา
เจอตรงนี้เอา ตรงนี้อีก
อันนี้เราต้องเอาอันหลังตัดทิ้งมันมองเห็นตัดเลยมันบวมตัดให้ยอดเรียวเลย มันมีตัวช่วยหลังอีก
ลวดได้นั่น ก็บ่ดึงออกลวดไหม
มันไม่ใช่ลวด อืมเราจะไปลวด
สวัสดีค่ะลุงเบน
จะมาหัวมันตัดตัดท้ายนะ อย่าให้มันอย่าให้มันท่วม
คุณสุรัตน์ให้ใจไปเลย ขอบคุณนะคะ
ตัดอย่างนิดนึง การตัดไม้ต้องต้องละเอียดนะครับตัด ไม้ยังยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะแยกกันนะแยกง่ามนะ มันต้องตั้งให้มันมีลำลำเขาเรียกว่าลำกิ่งโคนก่อนนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านตัดทดสั้นๆนะไม่อยากให้ยาวนะครับ จะรอแตกตาทดสั้นใหม่ที่
ที่มันแค่
ตัดตรงนี้หรอ ตัดกัน ข้างล่างตัดเรียงกันนี้หรอตัดนี้ออก
มันเป็นไงมันเขา
เราจะตัดตัดล่างให้ลำสะอาดก่อนนะครับ
เออเออเออโอเค
ปาดเจ็บปวดนะ ปาดเจ็บปวด
เงียบความว่า
เช่นเคยนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเอาฉากเข้ามากั้นให้ดูนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นการ ตั้งยอดต่างๆไว้ก่อนนะ พออนาคตมันแตกมาเนี่ยถ้าผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าแตกมาเราจะเริ่มดึงแล้วนะจะดึงแยกมาเป็นคู่ๆนะครับสำหรับแต่ละกิ่ง อันดับแรกเนี่ยเราต้องต่อแบบนี้ก่อนนะเนื่องจากว่า ตรงนี้มันใหญ่มันเรียวตรงนี้นะครับเราจะเริ่มแยกรายละเอียดจากจุดนี้เวลาท่านมองมาต้องมองภาพรวมด้วยนะครับเวลาท่านทำฟอร์มไม้ ตัดเอายอด ไม่ไม่ตัด
สวัสดีท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ คุณนาวินสวัสดีครับ ท่านนายกอาจารย์หลอดและทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ
เอาเลื่อยใหญ่มา
คุณโกวิท
เลื่อยไฟฟ้ามา
สวัสดีครับท่านนายกอหลอดและคุณออนและทีมงาน ทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ
เราจะตัด ลำนี้ออกนะครับเพราะว่ามันใหญ่และมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สวยงามนะตัด ปาด ไม้ทับซ้อนกันนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ
ถ้าเราเลือกยอดเนี่ยนะครับแล้วว่าไม้มันจะกิ่งกันเยอะนะ แล้วก็ทำให้ไม้สองยอดเนี่ย เราเรียกว่ามันจะฟังกันในอนาคตเราจะตัด เราจะตัดยอดนี้ทิ้งนะครับแล้วก็เอากิ่งเนี่ย ข้างล่างทำเป็นเมน แทนตัวหน้านะครับ เรื่อยนะตัด
ลูก ป่าปะ
คุณปาริศต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับ อายุ
ตั้งใจไหม
ไม้น่าจะเยอะมาก
ครับถ้าตะโกต้องถามออหลอดนะครับอยู่บ้านนอกต้นนี้อายุสักประมาณเท่าไหร่ดีนี่ เอาความความเป็นจริง
สี่สิบห้าสิบขึ้นครับ
อ่ะตัดตรงนี้
คุณหมึกย่าง สวัสดีครับ ท่านนายกและทีมงานครับ
เอาไฟฟ้าตัดนี่เลย
สวัสดีค่ะ
ตัดออก ขาดเลยขาดหมดเลย ขาดไม่ลงที่เลย เก็บแผล ครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าขั้นตอนการตัดทด
คุณจะอยู่
ล้างลำต้นออกนะครับ
แม่ค้ามาหนวดยังมาเห็น
ล้างกิ่งต่างๆออก
ที่ตีนเจ้า
เอาดิมมาทา กระแป้งอยู่เนี่ย
ออน
เออครับยาหน่อยครับ หัวอ่อน
ให้ทา
หัวอ่อน
สักครู่ค่ะ
สี่
อันนี้เป็นวิธีการ ตัดทดไล่ลำต่างๆนะเราต้องตัดให้ไม้มันมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม้ถ้ามันอยู่บนยอดแล้ว มันมีหลายยอดนะทำให้ไม้ไม่สวยงามเนี่ยเราต้องเลือกตัด ลำใดลำหนึ่งออกนะอ่ะหนูออกไปก่อน ไปยืนไปยืนฝั่งไปไปยืนหลังกล้อง เราต้องตัดให้ชัดเจนก่อนนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยถ้า ลำเข้าปังกันแล้วนะครับมันก็ยากที่จะทำฟอร์มให้สวยงามได้ เพราะฉะนั้นเวลาท่านตัดไม้เนี่ยต้องแยกต้องแยกลำออกมานะให้มันแยกออกจากกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าไปเสียดายนะถ้าท่านเสียดายเนี่ยสร้างไม้ไม่จบนะครับจบแล้วก็ต้องมานั่งตัดล้างใหม่อีกรอบนึงเพราะฉะนั้นการตัดทดครั้งแรกมันสำคัญนะครับล้างแล้วรอแตกตากิ่งออกมานะ ครั้งแรกเราจะตัดเผื่อไว้นะครับแต่รอบสองเนี่ย เรามาดูแล้วนะครับถ้ามันตัดออกเราต้องตัดออกนะเพื่อให้รูปทรงไม้มันเข้ากันทั้งหมด
สี่ดัดแล้วบ่สี่ก็บ่ดัด
คุณปริศด้วยต้นนี้ใหญ่มากนะครับ อายุไม้น่าจะเยอะมากกว่าสี่สิบถึงห้าสิบนะครับผม คุณหมึกย่าง สวัสดีท่านนายกและทีมงานครับ ครับผม
ครับการดัดไม้ก็ต้องให้หลีกกันนะพอเราแบ่งประธานได้แล้วนะครับถ้าไม้ขึ้นอย่างนี้เนี่ยถ้าขวามือพยายามดัดทางขวามือให้หมดนะ
ฉากฉาก
จากข้างหน้าถึงข้างหลังนะครับดัดอย่างนี้ลงมา
บอก ยับไปทางที่
คนดัดไม้มาดูมายืนดูไกลๆนะพวกเราเวลาดัดไม้
ไป ฉากยับไปทางที่
ขออนุญาตนะครับให้ทีมงานเนี่ยได้
พ่อพ่อ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าไปนี่ก่อน เป็นยังไงตากล้อง อ่ะ ใครดัดดัดการด้วย
เห็น ไม่ค่อยไม่ขวางไม่บังกันเห็นแต่ คุณ สิทธิพงศ์ แบบนี้ เรียก บิ๊กบึ้ม ครับผม ไซส์ใหญ่นะครับผมเป็นตะโกนะครับครับ ออกกำลัง ทำกิ่งเทียมนะครับผมติดกิ่งเทียมนะครับ
ครับเราก็ดัดมานะซ้ายไปซ้ายขวาไปขวานะครับ
หมอตรงอยู่
พอไม้มันดัดไปทิศทางเราแบ่งช่องระยะไฟช่องไฟได้นะครับการดัดมันก็จะง่ายนะแล้วก็ไม้ก็จะดูไม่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 บังกันนะครับกิ่งไม้ต่างๆก็จะมีความสวยงามมากขึ้นครับ
บ่ต้องยกแห้งปานนั้นดอก
เอา คุณต้น สวยครับครับผมขอบคุณมากนะครับผมครับ ครับในอนาคตก็ ตำแหน่งกิ่งออกก็จะดึงประมาณนี้นะครับผมครับ ติดให้เห็นรูปทรง คร่าวๆนะครับผมครับ เพื่อไม่ให้ เอฟ ซี ได้ เดานะครับผมติดให้เห็น กิ่ง เขาจะออกไปทางทิศไหนนะครับ ครับการทดสั้นทดยาวก็มีผลสำหรับ รูปทรงนะครับผม พี่อมรสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อมรครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่จันนะ
คุณสิทธิพงศ์
แล้วคุณบ่าวโว่นะครับ
กระถางต้องไซส์ใหญ่สุดๆแน่นอนครับผมกระถางก็ต้องวัดตามขนาดของตุ่มนะครับผมครับ ถ้าตุ่มใหญ่ถ้า เข้ากับกระถางไม่ได้ก็ต้อง ตัดเข้าไปนะครับผมครับ
ครับมองมาก็มุมมองนี้มองให้เห็นด้านนี้
ครับ
หน้าไม้ เวลาเราดูไม้นะครับมองต้องมองให้เห็นพยายามเวลาไม้ขึ้นลักษณะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ เอฟ ซี เวลาปลูกนะครับเราต้องพยายามให้เห็น ให้เห็น เรียกว่าเห็นทุกลำก็จะดีนะครับมันอยู่ที่เวลาเราตั้งหน้าไม้เวลากระถางกระถางนะรูปทรงมันจะบังคับนะ จะเป็นวงไข่หรือเหลี่ยมแล้วแต่เนี่ยมันจะบังคับนะครับเราให้ดูจากกระถางแล้วก็เวลาท่านปลูกไม้เนี่ย ขยับให้มันได้จังหวะของกระถางนะฮะคือให้มันตรง center กลางกลางกลางกระถางระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ยเวลาเราดูไม้มันจะดูง่ายนะครับแล้วไม้เนี่ย กระถางส่วนใหญ่จะมีขา มีขาอยู่นะครับแล้วก็ดูลักษณะการวางว่าไอ้ขากระถางเนี่ยมันถ้ามันตรงแล้วการปลูกไม้ก็ต้องยึด ขากระถางไว้เป็นหลักนะมันจะได้ดูไม้ง่ายนะครับ แล้วก็ดูถ้าเป็นกระถาง เหลี่ยมก็จะตั้งหน้าไม้ง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นกระถางวงไข่เนี่ยท่านต้องบางครั้งเนี่ยท่านต้องดูขาเขาด้วยนะเพราะส่วนใหญ่ขากระถางเนี่ยเขาจะได้ center มานะครับโดยส่วนมากแล้ว ถ้าไม้ปลูกเบี้ยวก็ไม่สวยนะเวลาไปกลับไม้มาดูหน้าตรงเนี่ยแต่กระถางไม่ตรงมันก็ไม่สวยงามนะครับ
คุณทวินสวยงามมากครับผมคุณบราโว beautiful ครับ คุณบรอย ขอบคุณความคิดความรู้จากท่าน มากครับครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม
ครับ อากาศร้อนนะครับตอนนี้นะอบอ้าวนะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็คงฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมากนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้